ครับท่านกำลังชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ชินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย วันนี้เราเข้าเรื่องวิชาการสักนิดหน่อยนะเดี๋ยวเราลืม นะครับ เรามาดูเรื่อง อวัยวะที่สำคัญที่สุดของร่างกายซึ่งหลังๆเนี่ยหนังสือหลังๆเนี่ยเขาให้ว่ามันเป็นสมองอันที่สองเลยนะครับ คือลำไส้ครับ ตัวลำไส้ใหญ่นี่สำคัญกับเพื่อนเลย แต่ภาพที่ชัดเจนมาก็มาให้ดู คือลำไส้เนี่ยถ้าหากเรา ไม่มีการหมักหมมลำไส้สวยๆเนี่ยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นตัวรอเรือนะ กอไก่ลากหางยาวๆมาเป็นรอเรือ นะครับ จะเห็นว่าตรงเนี้ย ภาพเนี้ยเขาเอาลำไส้เล็กออก ลำไส้เล็กออกนะครับ ดูรูปเรื่องจริงๆนะ ทางรูปทางด้านขวาของรูป นะครับ จะเห็นว่า <coughs> มันมีเขา ผ่า ลอก ตัว เรียกว่าอะไรผนังลำไส้ใหญ่ออกให้ดูข้างใน จะเห็นว่ามีตุ่มเล็กๆตรงกลางตรงนั้นนะครับเป็นบริเวณที่ไส้เล็กลำไส้เล็กต่อ กับลำไส้ใหญ่ มีรูออกแล้วก็มีหางออกมาตรงนั้นก็เรียกว่า ไส้ติ่งนะครับเรียกว่าไส้ติ่ง ตรงนี้จากลำไส้เล็กส่งจากลำไส้ใหญ่แล้วขึ้นไปข้างบนเนี่ยเรียกว่า ลำไส้ใหญ่ส่วนทอดขึ้น ลำไส้ใหญ่ส่วนทอดขึ้นเห็นนะครับ แล้วพอเลี้ยว ตรงนั้นนะ เขาเรียกว่า hepatic flexure hepatic flexure คือส่วนโค้งของลำไส้ใหญ่ นะครับ มันเลี้ยวแล้วตรงนี้ บริเวณตรงนี้ก็อยู่แถวแถวตับนะครับ ก็เรียก hepatic flexure แล้วก็เลี้ยวพอเลี้ยวก็เป็นลำไส้ใหญ่ส่วนขวางนะครับ ส่วนขวางฝรั่งก็เรียก transverse colon แล้วมันก็เลี้ยวอีกนะครับก็เป็น splenic flexure splenic flexure ก็บอก บริเวณนี้มาอยู่ที่อยู่แถวๆข้างๆเคียงๆเขาก็เป็นม้าม แล้วก็ลงมานะครับ ลงมาก็เป็น ลำไส้ใหญ่ส่วนทอดลงเนาะ เป็นลำไส้ใหญ่ส่วนทอดลง นะครับ ส่วนทอดลงก็มาก็มันจะเลี้ยวอีกทีหนึ่งก็มาตรงลำไส้ตรง ไส้ตรงก็เดี๋ยวเราก็จะถ่ายออกแล้วนะครับ เราจะถ่ายออกนะ ทีนี้เรามาพูดกันอีกที ครับ เราดูนะ ยืนดูคร่าวๆเห็นไหมครับ ไส้ <coughs> เล็กนะครับ ก็เป็นสีชมพูเนี่ยจากกระเพาะอาหารข้างบนเนาะสีชมพูลงมา ก็ไปลำไส้เล็ก แล้วก็ลงมาถึงข้างล่าง พอถึงข้างล่างก็ ก็ลงมาก็มาข้อออกมาอยู่ตรง ลำไส้ใหญ่ ตรงที่เมื่อกี้ ที่เราเลาะออกให้ดู นะครับจะเห็นว่า ตรง ลำไส้เล็กส่วนต่อลำไส้ใหญ่ตรงเนี้ยจะมี ติ่งของลำไส้ใหญ่เรียกว่า ไส้ติ่ง อันนี้ถ้าอักเสบต้องตัดออกมันยุ่งมาก ตรงที่ลำไส้เล็กต่อกับลำไส้ใหญ่ฝรั่งเรียกซีกัมนะครับเราก็ยังเรียกซีกัมอะไร พอออกจากตรงนี้ก็เป็นลำไส้ใหญ่ส่วนทอดขึ้นนะครับ แล้วก็ลำไส้ใหญ่ ขวางแล้วส่วนทอดลงแล้วก็มาเป็นรูปตัว S แล้วก็มาไส้กลมอย่างว่าเนี่ย นะ เราดูไป เสร็จแล้วเราดูมาอีกทีหนึ่งว่า เราดูนี้ กระเพาะอาหารจะเอาอาหารลงมาลำไส้เล็กแล้วมาย่อยแล้วก็ดูดซึมออกนะครับบริเวณตรงนี้ เราจะมีลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กตรงนี้เรียกดูโอดีนัมดูโอดีนัมนี่เป็นลำไส้เล็ก ที่ต่อกับกระเพาะอาหารบริเวณนี้จะมีน้ำดีจะมีน้ำย่อยจาก ตับอ่อนลงมาย่อยอาหารในลำไส้เล็กก็ย่อยอุตุแล้วก็ดูดซึม ตรงดูดซึมผ่านไป ครับ อันนี้ก็ ให้รู้ว่า เราเวลาเรารับประทานอาหารนะ ถ้าตามปกติ เราก็กินอาหารแล้วก็จะมีน้ำปรุงน้ำแกงประมาณ 1,200 ซีซีนะครับ รวมกับน้ำลายอีก 1,500 ซีซีก็ลิตรครึ่ง ตกลงกินอาหารมื้อหนึ่งเนี่ยเราจะมีน้ำเข้าไปในร่างกายเรา 1,700 เนาะ นะครับ เห็นไหมฮะ 1,200 บวก 1,500 2,700 ซีซีลงมาในกระเพาะอาหาร พอลงมาในกระเพาะอาหารแล้วอาหารจะย่อยพวกโปรตีน เขาก็จะส่งกรดเกลือมาประมาณ2 ลิตรฮะกรดเกลือเนี่ยเพื่อจะย่อยอาหารพวก เนื้อทั้งหลายโปรตีนออกมาประมาณ2 ลิตร หลังจากสัก2 ชั่วโมงมันก็จะเคลื่อนจากกระเพาะอาหารลงมายังลำไส้เล็กส่วนต้นเรียกดูดีน่า ตรงนี้ครับจะมีน้ำดีเห็นไหมครับที่เป็นเขียวๆนะครับน้ำดีถุงน้ำดีส่ง น้ำดีออกมาย่อยพวกไขมัน ขณะเดียวกันก็จะมีน้ำย่อย จากตับอ่อนแพนครีอัสนะครับ มันทำน้ำย่อยมาเยอะเลยนะ 1,500 ซีซี บวกกับน้ำดี 500 ก็คือ ก็ 1,700 นะครับ แล้วก็มาลงมาในลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็ก ก็กระบวนการ ย่อยยังคงมีต่อไปอันไหนย่อยเรียบร้อยก็จะถูกดูดซึมเข้าไปในกระแสโลหิต แล้วก็จะไปแถวตับเพื่อจะไปให้ตับ ดัดแปลงให้เป็น สารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและดูดซึมต่อไป นะครับ ตกลงตอนที่อาหารลงมาในลำไส้เล็กยังจะมีน้ำย่อยจากลำไส้เล็กออกมาอีก 1,500 ซีซี น้ำทั้งหมดเนี่ยครับท่านรู้ไหม มันจะถูกดูดซึมที่ลำไส้เล็ก นะ กลับไปยัง เส้นเลือดในตับเพื่อจะ เอาสารอาหารไปหล่อเลี้ยงร่างกายเรียก portal vein ไป 6,700 เลย แล้วพอได้กากอาหารนะน้ำในกากอาหารอีกจะถูกดูดซึมกลับไปคืนอีก 1,400 ซีซี จะเหลือน้ำออกมากับอุจจาระแค่100 ซีซี นะครับ พูดตั้งนานเพื่อจะให้เล่าให้เราฟังว่า เวลาเรา กากอาหารมาถึงลำไส้ใหญ่แล้วมันจะมีน้ำขลุกขลิกอยู่100ซึ่งจะทำให้อุจจาระอ่อนนุ่ม ถ่ายสบาย แต่เราปวดถ่ายแล้วเราอั้นไว้ น้ำจะถูกดูดซึมกลับไป อุจจาระก็เริ่มแข็งขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดเราอั้นไว้เกิน4 ชั่วโมงนะครับ เจ้าอุจจาระตัว ข้างนอกสุดมันจะแข็งปักเลยนะ แข็งปักก็ข้างหลังมันก็จะมีกากอาหารมาดันอยู่ก็ทำให้ปวดถ่าย แต่พอถ่ายถ่ายไม่ออกนะเพราะว่าเจ้าอุจจาระก้อนหน้าทับหน้ามันเป็นก้อนแข็ง อยู่ หรือก็ต้องเบ่งอุตรุ กว่าจะเจ้าก้อนแข็งนี่ออกมาได้ พอมันออกมาเสร็จเนี่ย ข้างในยังเป็นของเหลวอยู่ก็ถ่ายสบาย แต่ว่าการเบ่งอุจจาระเนื่องจากเราอั้นไว้นานเกินไปนะครับ มันก็จะมีผลให้เกิด อุจจาระมันบาดถูกก้นเลือดไหลมั่งกลายเป็นริดสีดวงทวารมั่งอะไรมั่งอันนี้เป็นเรื่องที่ น่าระวังน่าระวัง ก็อันนี้ ก็เล่าให้ฟัง ใครสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟผมถึงแนะนำให้อย่างนี้ แนะนำว่าในช่วงก่อนสวนอย่างจริงจังนะ ก็ใช้น้ำกาแฟของเราเนี่ยสัก 400 ซีซีใส่เข้าไปก่อน ถ้าสมมติว่ามีเจ้าก้อนแข็งๆมันกันอยู่ก็ยังจะเข้าไปยากหน่อยแต่ว่า ค่อยๆปล่อยเข้าไปน้ำอุ่นๆเราเนี่ยมันจะละลาย เจ้าก้อนอุจจาระที่อุดตันอยู่ตรงไส้ตรงเนี่ยครับ ค่อยๆกระจายตัว พอกระจายตัวลงเราใส่เข้าไปสัก400 ซีซีนะมันก็จะ เริ่ม ไม่แข็งปักละพอเราเอาสายยางออก ไอ้เจ้าน้ำ400มันจะละลายไอ้อุจจาระ ส่วนต้นเนี่ย ถ่ายออกมา เราก็จะมีอุจจาระอยู่ข้างในจากลำไส้ส่วนทอดลงอยู่เยอะแยะนะ ตรงนี้หลังจากนี้เราจึงค่อยสวน ด้วยกาแฟ 1,000 หรือ 1,000 หรือ 1,200 ซีซีอันนี้ต้องอั้น 12 นาทีเราจึงจะ แล้วเราถึงจะถ่ายออกเนี่ยนะ อย่างที่เล่าให้กันฟัง ครับ เนี่ยแล้วสุขภาพก็จะดี อันนี้ให้ดูว่า ถ้าหาก เรามีสุขภาพที่ดีเนี่ยลำไส้มันจะซ่อนกันอย่างนี้ครับลำไส้เล็กอยู่ตรงกลางๆแล้วก็ มาต่อกับลำไส้ใหญ่ทางด้านขวา เราจะ ถุง ปีนขึ้นไปข้างบน นะครับ แล้วก็ผ่านไปส่วนทอดขวาแล้วก็ลงมาทาง ลำไส้ใหญ่ส่วนทอดลงนะอย่างนี้เราก็จะถ่ายได้ นะครับทีนี้ ตรงเรื่องราวพวกนี้เราจะมาเล่าให้กันฟังว่า ถ้าเรา ปล่อยให้ คือถ้าเรารับประทานอาหารไม่มีกากใยว่างั้นเถอะนะครับ มันก็จะ3 วัน 5 วันถ่ายทีภาพนี้เป็นภาพการ ระบบ ขับถ่ายของร่างกาย เขาพูดถึงผู้ที่ท้องผูกประจำวันนี้วันศุกร์ อาหาร3 มื้อของวันศุกร์ยังอยู่ในลำไส้เล็กยังอยู่ในกระเพาะนะครับ แต่ว่า มื้อเย็นเนี่ยอาหาร มื้อเย็นของวันอังคารยังรอถ่ายอยู่เลย วันพุธก็เรียงเป็นตับจุดส่วนทอดลงเรียกว่า มันมี กากอาหารติดอยู่เยอะแยะหมดนะ แล้วก็มาว่า นะครับ เราก็มาบอกว่าการที่เรามีท้องผูกเมื่อไหร่ นะ ก็จะมีแบคทีเรียตัวร้ายนะครับ แบคทีเรียตัวร้ายแล้วเป็นไง แบคทีเรียตัวร้ายมันก็ มีตัวหนึ่งแหละเรียกอีโคไลนะครับ เรียกอีโคไลจะเปลี่ยนกรดน้ำดี คือกรดน้ำดีมันจะต้องออกมาพร้อมกับ พร้อมกับอุจจาระเสมอนะกรดน้ำดี นะครับ กรดน้ำดีจะเปลี่ยน จะถูกอีโคไลเปลี่ยนเป็นสาร ก่อพิษเป็นสารก่อมะเร็งเลยแหละว่างั้นเถอะ ในลำไส้ คือกรด น้ำดีตัวแรกเรียกกรดโคลิก ก็จะถูกเปลี่ยนกรดแอฟโฟโคลิก กรดดีออกซิโคลิกก็เป็นทีเมทิลโคลิที นะครับแล้วกรดลิโทโคลิก ก็เป็นกรดลิโทโคเลตก็เป็นเกลือนั่นแหละครับเป็นลิโทโคเลต นะครับ ทีนี้ได้ยังไง สำคัญถ้าเกิดลิโทโคเลตขึ้นมาเมื่อไหร่ ตับก็จะไม่สร้างน้ำดีแล้ว เพราะลิโทโคเลตไปส่งสัญญาณบอกให้ตับเลิกสร้าง น้ำดี ทีนี้เจ้าน้ำดีนี่ตับมันสร้างมาจากคอเลสเตอรอลซึ่งลอยป่องอยู่ในเลือดเรา พอตับไม่เอาคอเลสเตอรอลมาทำน้ำดี น้ำดีก็จะเหลืออยู่ใน ตับ นะอยู่ในเลือดอยู่ในเส้นเลือดนะครับ พอเจ้าคอเลสเตอรอลอยู่ในเลือดมากขึ้นมันจะทำให้เส้นเลือดเรานะครับ แข็งกระด้างไม่ยืดหยุ่น ขณะเดียวกันก็เจอ ไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะครับ อันนี้เรื่องที่หนึ่ง หลังจากถ้าเราปล่อยให้ท้องผูกมากๆนะ แล้วกฎที่สอง กรดน้ำดีที่มันสร้างน้อยลง มันก็จะย่อยไขมันไม่หมด ไขมันที่ย่อยไม่หมดเนี่ยครับจะมีผลทำให้เกิดท้องอืดท้องเฟ้อนะ และ ทีนี้ นอกจากอีโคไลแล้วยังมีแบคทีเรียตัวร้ายที่มีผลิตเอนไซม์ที่ยูเรียเอสยูเรียเอสคืออะไร ก็คือเอนไซม์ที่สามารถเปลี่ยนยูเรียให้เป็นแอมโมเนียได้ เจ้ายูเรียนี่มันปะปน เป็นพวกโปรตีนนะพวกเนื้ออะไรครับ ที่ปะปนอยู่กับ กากอาหารที่ลงมาในลำไส้ใหญ่ มันจะอยู่ด้านซ้ายของร่างกาย นะ แล้วหลังจากนั้นจะยูเรียเอสเนี่ยครับแบคทีเรียที่มียูเรียเอส มันก็จะเปลี่ยน เจ้ายูเรียให้มันเป็นแอมโมเนียซึ่งเป็นด่างอย่างแรงมีพิษต่อตับและไต เป็นอินโดเป็นสเกตอลเป็นสเกติลพวกนี้ทำให้ อุจจาระเหม็นนะครับ เหม็นเลย ก็เป็นพวกก่อพิษอย่างมากได้นะ เสร็จแล้วเลย เสร็จแล้วสารพวกนี้ครับมันจะถูกดูดซึมกลับเข้าไปในตับ โดยเฉพาะแอมโมเนียพอเข้าไปในตับตับจะต้องรีบเปลี่ยนแอมโมเนียให้เป็นยูเรียทันทีเลยนะ ส่วนช่วงนี้มันก็ เจ้ายูเรียบางส่วนก็ถูกขับออกทางปัสสาวะนะ แล้วก็พวกมันก็จะไปรวมกับน้ำดีลงไปในลำไส้ใหญ่ ถ้าหากอุจจาระยังไม่ถูกขับถ่ายออกมาอีกจะแบคทีเรียตัวร้ายก็เปลี่ยน จะโปรตีนพวกนี้เป็น พวกยูเรียให้เป็น แอมโมเนียก็เกิดเป็นสารพิษมากมาย นะครับ เป็นเรื่องที่อันตรายสำหรับผู้ที่ท้องผูก นะก็ยังไง ก็ดูครับ อันที่เป็นภาพลำไส้ใหญ่ นะ ที่เอ็กซเรย์มาแล้วก็วาดให้ดู สวยๆหน่อย จะเห็นว่าลำไส้ใหญ่ส่วนทอดขึ้นมันก็มีอุจจาระดำเป็นถุงลมเป็นถุงโป่งเลยนะ คือแม้แต่ไส้ตรงยังบางเริ่มเทิมเลยนะครับ อันนี้อันตรายมากสำหรับ คนที่มีสุขภาพอย่างนี้ เราก็มาดู อันนี้เขาเกิดจากการชนิดสุดสนแล้วล่ะนะ พวกที่ท้องผูกนานๆถ้าเราผ่าตัดจะเห็นว่าจะมีอุจจาระ ติดอยู่ใน ลำไส้ใหญ่เยอะไปหมดนะครับ นะ ซึ่งมันจะอันตรายน่ากลัวมาก สำหรับ คนที่มีอุจจาระ เข้าไปอยู่ในลำไส้ใหญ่จนเป็นก้อนขนาดนั้นนะครับ ก็บอกเป็นกิโลนะ เอาละเอาเป็นอะไรก็แล้วแต่ ดร.เคอร์สันเชื่อว่าถ้าหากเราท้องผูกเกินไปนะ อาหารมันถ่ายไม่ออกมาถูกดูดซึมเข้าไปในตับไปเราก็เกิดวนเวียนเป็นสารพิษต่างๆแล้วพวกนี้ก็จะกลายเป็นสารก่อมะเร็งได้ อันนี้ครับเป็นเหตุที่ดร.ฮิโรมิชิยะท่านแนะนำให้ พวกเราโสล่าพุทธตัดลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ วันละ2 ครั้ง เพื่อทำให้เราสุขภาพดี แต่ท่านยืนยันว่า พวกทำทุกวันนะไม่ใช่ว่าทำทุกวัน ไม่ คือถ่ายทุกวันอยู่แล้วไม่เห็นจำเป็นต้องทำดีท็อกซ์อะไรไม่อย่างนั้น ใจเย็นๆนะครับ นะ ก็อย่างนี้เราก็ให้ดูแล สุขภาพเราให้แข็งแรงเข้าไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาถึงตรงว่า พุงกะทิเราเรื่องใหญ่นะครับเป็นเรื่องใหญ่ของผมด้วยนะ แต่พุงกะทิเนี่ยไม่ใช่ของเล่นเลย ก็ให้ดูว่าโอ้น่ากลัวจังนะครับ ก็ หวานมันเค็มน้อยๆหน่อย นะ ผมก็กำลังจะดูแลตัวเองเนี่ย นะให้หวานมันเค็มน้อยๆหน่อย ก็มันก็นะ ว่ากัน ส่ง อาทิตย์นี้น้ำหนักผมขึ้นมากิโล2 กิโล มาจากเจ้า ทุเรียนนั่นแหละนะครับ กำลังจะลดลงอีกที นะพวกเราก็ วันนี้ ป้องป่วยจะจบแค่นี้แล้วครับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินทรงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีครับ